สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลยค่ะ กับรถ Nissan Navara สองจุดห้า LE ขับออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ รถบ้านแท้เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงสภาพดีเยี่ยมค่ะ พร้อมใช้เลย ชุดเล่มเอกสารพร้อม รถขับดีมากค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน รถมีประกันภัยชั้นหนึ่งต่อทุกปีใช้งานน้อยไม่เคยบรรทุกหนัก ขับไปแล้ว สองแสน กิโลเมตร สีสวยเงางามรอบคันเลยค่ะ รถหน้าหลังได้บางเดิม สวยๆ รับประกันว่าไม่เคยอุบัติเหตุหนักหรือจมน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ เกียร์ดีเข้านุ่มๆทุกเกียร์ใช้งานได้ครบสมบูรณ์เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo ห้องเครื่องสวยประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดี คานหน้าเดิมสวยแผ่นเพจสมบูรณ์ ซุ้มซอกตะเข็บด้านข้างแน่นๆไม่เคยถอด ฝากระโปรงเดิม น็อตฝากระโปรงแน่นๆเลยค่ะ ระบบของเหลวดีเยี่ยมขับทางไกลได้สบายไม่มีปัญหาความร้อน ช่วงล่างดีแชสซีสวยไม่ผุไม่ดาม กระบะไลเนอร์ท้ายเดิมสวยๆ น็อตยึดฝากระโปรงแน่นๆเลยค่ะ สภาพเยี่ยมเลยพร้อมชุดบันไดแต่งด้านข้าง ล้อแม็กสวยยางดีดอกยางเต็มทั้งสี่เส้นใช้กันไปยาวๆ ประตูแคบสามารถเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายค่ะไม่อึดอัด เบาะหนังหนานุ่มสวยสะอาดเรียบร้อยทั้งเบาะหน้าและเบาะแคบไม่มีฉีกขาดสภาพเหมือนใหม่เลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ดีตามปกติ แอร์หนาวๆเพลงเพราะๆ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท ชุดเล่มเอกสารพร้อม รถบ้านเจ้าของมือเดียวสภาพเยี่ยมมาส่งต่อกันในราคาขายสดนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจยังไงก็มาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ ดูรถและทดลองขับได้ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพมหานครค่ะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เก้า หก แปด เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ